สวัสดีครับ ผมมีข้อสงสัยมาถามนะครับ ตอนนี้เข้ายึดพื้นที่ซ่องเสม็ด ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมขอสงสัยแค่ข้อเดียว ทุกบังเกอร์หรือทุกกระเป๋า หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในกางเกงอยู่ในเสื้อผ้านะครับ มีกระเทียม อยู่ตามซอกตามมุม ใครรู้คอมเมนต์มานะครับ ใครรู้คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยว่าเขาใส่กระเทียมใส่ไว้เพื่ออะไร กันผี กันพวกสิ่งไม่ดีหรือยังไงนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ ในเคสของ ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ผม ที่ผมดูมา มีกระเทียมทุกอย่าง อยู่ในกระเป๋าเงินก็ยังมีกระเทียม อันนี้ผมข้อสงสัยของผมนะครับ ถ้าใครรู้หรือยังไง ใต้คอมเมนต์มานะครับ ใต้คอมเมนต์มาตอนนี้อยู่ดูสภาพ พังทุกอย่างที่น่า แต่สงสัยคือกระเทียมเอาไว้ทำไม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม ผมจะมาตอบน้อง ขนมหวาน นะครับ เรื่องเกี่ยวกับกระเทียมที่บอกว่า พวกทหารเขมรน่ะ จะเอาไปใส่ในกระเป๋าใส่ในกระเป๋าสตังค์เอาไปซุกไว้ในแอบในซอกหินซอกอะไรพวกนี้นะ กระเทียมนะมันเป็นกระเทียมที่ กลิ่นกลิ่นมันแรงนะจริงๆแล้วกลิ่นกระเทียมเป็นอะไรที่แรงมากนะครับ ที่เขาเก็บไว้เพราะอะไรรู้ป่ะ หนึ่ง กันพวกสิงสาราสัตว์กันพวกอ่า พวก สัตว์เลื้อยคลานน่ะ ที่มันเข้ามาพอมันได้กลิ่นปุ๊บมันก็จะถอยประมาณนี้นะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขมรน่ะ มันอยู่แบบ เอาง่ายๆอยู่แบบซกมกอ่ะ เกลียก กลัวกิ้งกิ้งกิ้งตาม พื้นตามอะไรพวกเนี้ย นอนตามพื้นตามอะไรมันจะเป็นแบบนั้นไง มันก็เลยเอากระเทียม เอากระเทียมมาไว้นะครับ เอากระเทียมมาซุกตามนู่นซุกตามนี่ใส่กระเป๋าไว้ เผื่อพวกสิงสารสัตว์มาสัตว์เลื้อยคลานมาได้กลิ่นปุ๊บมันก็จะถอยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกอืมแต่ถ้าเป็นคนไทยเขาจะเอาไว้ที่หัวนอน ที่หัวนอนนะ เพื่ออะไรรู้ปะ เพื่อว่าเวลา สูดลมหายใจเข้าออกนะมันจะกรองมันจะทำให้การเดินทางของลมหายใจที่เข้าไปนะสะดวก แค่นี้เองง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน